เจ็ดเจ็ดเจ็ดที่ทุกคนคุ้นเคย มีทั้งคนได้และคนเสียกับเกมนี้ไปเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมากดกันที่ ยี่สิบ บาทเลยละกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ ผม GTS หนึ่งหกแปด เนาะ ก็เอาเครดิตเข้ามาเล่น หนึ่งพัน บาท ก็เอาเครดิตเข้ามาเล่น หนึ่งพัน บาทอีกเหมือนเช่นเคยนะทุกคน ก็ไปเดี๋ยวไปกดกันเลย หมดคือหมดนะ ได้ก็คือได้ ได้แล้วผมก็จะถอนนะครับผม big win สักครั้งหนึ่งผมก็ถอนแล้วแบบเอาแบบให้มันเกินงบที่เราตั้งไว้ก็พอนะครับ อ่า มันก็รู้จักพอนะครับผมถ้าเล่นได้เสียก็รู้จักเลิกนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่แล้วกันนะครับ ก็ผมก็ยอมเอาเงินลงมาเล่นนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe กับช่องเราด้วยละกันทุกคน ไปกดเลยละกัน auto เลยนะ ไป หรือว่าจะมาเลย อ้าวเจ็ดเจ็ดเจ็ดเฮ้ย ผมใส่ไปแค่ยี่สิบอ่ะ ผมใส่ไปแค่ยี่สิบ ผมใส่วันนี้จะได้กดแบบทีเดียวได้ได้เลิกเลยครับผมทุกคน คือดูเครดิตผมได้นะ ผมจะเอามาเข้ามาเล่น หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็คือถ้าได้เกินเกิน หนึ่งพัน บาทไปสักห้าร้อยพันหนึ่งผมก็เลิกแล้วนะ อุ้ย มันจะไม่ได้เลยเหรอ อ้าว จบ ต้องเล่นต่อนะครับผมได้มาร้อยเดียวเองนะ มาอีกไหมโอ้ไปกันต่อเลยละกันทุกคนมาตามสูตรของช่องเรา มา มาตามสูตรของช่องเรานะครับ ก็หลังจากที่เราได้แล้ว หลังจากที่เรา เออปั่นเสียไปแล้ว เราก็จะเล่นเบ็ดละ อ่ะหนึ่งร้อยเลยละกัน เจ็ดครั้ง มา เจ็ดครั้ง โอ้ย ผมเอาเบ็ดละสี่สิบพอแล้วกันอย่างนั้นทุกคน มา เดี๋ยวขอเบ็ดละสี่สิบแล้วกันก่อนนะครับ เบ็ดสี่สิบเลยละกันมาอีกแล้ว แต่คราวนี้เพิ่มขึ้นนะครับผมเป็นสี่สิบนะ เดี๋ยวมาดูว่าตอนตอนนี้เราจะได้ป่ะครับผม ตอนฟรีเราจะได้ไหมเนี่ย เจ็ดครั้ง ครั้งแรกผ่านไป ครั้งที่สองผ่านไป ครั้งที่สามผ่านไป โอ้โห จะไม่ได้เลยเหรอ ได้ไหม โอ้โห ทุกคน ครั้งสุดท้าย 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 เออโอ้โห นิดเดียวเองทุกคนเอ้ยมาอีกแล้วรัวๆ แต่คือพอเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้ไงทุกคนเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม เจ็ดครั้ง เจ็ดครั้ง มาต่อรัวๆ สิบสี่ สิบสี่ สี่สิบสี่ ได้ไหม โอ้ อ้าว ได้อีกแล้วทุกคนเอ้ย แตกรอบนี้ผมพอแล้วผมว่าเนี่ยมันน่าจะกำไรแล้วนะ อื้อหือ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วก็นี่เอาแค่สามร้อยแปดสิบบาทพอเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์ GTS หนึ่งหกแปด ไว้ด้วยนะครับผมก็นี่ผมก็เอาตังค์ลงมาปั่นให้ดูนะว่าเกมนี้มันเป็นยังไงนี่คือเกมที่เคยโด่งดังมากๆเลยนะครับผมเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะก็คือเกมที่เคยโด่งดังมากๆเลยวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ